สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาที่เดิมนะครับ หาดละแมบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้วิทยาเขตชุมพรนะครับ วันนี้ คลื่นลมแรงมากครับ สังเกตได้จากในเสียงในวิดีโอนะครับ ทีนี้เราจะไปดูที่บริเวณริมทะเลเลยนะครับ ว่า ตอนนี้น้ำเป็นยังไงเทียบกับวิดีโอที่ผ่านมานะครับ จากมุมระยะไกลจะเห็นว่า จะมีคลื่นค่อนข้างแรงมาก แล้วก็จะมีขยะที่ขึ้นมาจากทะเลมากกว่ารอบที่แล้วนะครับ ด้วย เหตุผลอย่างหนึ่งก็คือมี การที่มีคลื่นลมแรง ขยะต่างๆก็จะพัดขึ้นสู่ชายหาดมากขึ้นนะครับ สังเกตว่าน้ำก็ขุ่น ผิดกับวันก่อนมากนะครับ บรรยากาศ อากาศก็ไม่ได้แจ่มใสเท่าไหร่ ช่วงนี้ ต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่า เป็นช่วงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัด เพราะฉะนั้นทะเล ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ จะมีคลื่นลมแล้วก็ฝน อยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็ฝนก็จะ จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนี่ก็จะมีฝนไปจนถึงประมาณกลางๆเดือนธันวานะครับ วันนี้ มีคนค่อนข้างจะมากนะครับเมื่อเทียบกับที่มาวันก่อน ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขาย ของ เยอะขึ้นนะครับ ก็เรามาดูบริเวณรอบๆนะครับตรงนั้นก็คือลานจอดรถ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายของอยู่บริเวณนั้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เอ่อมีเอ่อมีนิดนึงตรงนู้นหาดคอเขาอำเภอหลังสวนนะครับ ถ้ามองไปจากตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีฝนตกอยู่ แล้ววันนี้ในทะเล ก็มีฝนตกอยู่เหมือนกันนะครับหลายจุด เอ่ออากาศวันนี้ในทะเลค่อนข้างจะปิดพอสมควรครับเพราะไม่เห็นเกาะเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงแค่นี้ครับเพราะไม่รู้จะให้ดูอะไรแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ